อยู่
ที่คันแม่นเก็บบัตรนั่งอยู่นี่สิมีพอสามคนบ่นี่
เออ พี่น้องกำลังเสียบุญนี่ผู้ละร้อยบุญนี้
บ่
เออ
เออเห็นน้องๆนุ่งๆยางไปแพ้ปัจตุปัจจัยเนี่ยก็จะสุดทำทานหลับนั่นล่ะ
เอิ้นใส่ลูกคือก็เอิ้นใส่น้องตัว
เออเออใช่เขาได้ล่ะว่าเป็นนางเมืองตลกแพ้แวดยุ่งสิว่าเขายางกาดว่าเอ้ากูอยากนอนแบบว่า
เออ เจ้าก็เว่าไปทั่วเนาะ
ดีอกดีใจมาหาพี่หาน้องแถวหมูบด
บ้านหมูหม่นเนาะพอลุงบัดที่เนี่ยคอยที่เว่าสู่ฟังก่อน
ว้ายเดี๋ยวสักวันผู้ใดพอลุงเหรอ
เจ้าตัว
โอ้เถ่าหาเอ้ยเฮือนพอลุงกับพยากายหีข่อยจักเม็ดเนาะ ผู้ยิ่งได้ดีดี
เออเจ๊ก็ได้แต่
เอาสิมาเจเจจังไหนข่อยว่าเป็นกะลี
อส
ซ้อกับว่าเมน
เขาเรียกอะไร
มาดาม
มาดามแปลว่าอะไร
มาดามกะกะลีคือเก่าหันละระวังสั้นสูง
โอ้เอากะหรี่สั้นสูงมา
ดีอกดีใจมือดีงานของข่อยได้ดี
ปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถ
บอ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 งานของข่อยมันงานปีท้องฝังลูกนี่มีแต่งานข่อยไงก็หนี
นั่นเนี่ย
อ้าวจ้างหมอลำมาสองคณะพุ่นน่ะ
เฮ็ดจังไหนเฮ็ดหยัง
เอามาประชันกันล่ำซิ่งเอาให้ผู้บ่าวผู้สาวเต้นหมอลำมูเอาให้ผู้เฒ่าฟังเรื่องฟังเล่า
เออ เออเออเออ
เฮ็ดบุญหาผัวตัว
ผัวตายแต่เลือโตนพี่น้องอุดรเฮาบัดในผัว
เอาผัวข่อยบ่ได้ตายเด้
จะว่าเฮ็ดบุญหาผัว
เอาไปเฮ็ดบุญหาผัวจ้างหมอลำมาสองคณะมาประชันกันบักไดรอๆมาเต้นนะฮันพ่อสแตกเราเมาข่อยก็สิจับเอาเป็นผัว
โอ้เฮ็ดบุญหาผัว
เฮ็ดบุญหาเอาผัว
ดีแล้ว
งานข่อยยิ่งไงแจกการไปเมื่อสุขูสุขคนเมื่อว่าสิเป็นท่านผู้กำกับรองผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรี
มีแต่ ผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานข่อยสิบ่มีเหล้ายาปลาปิ้งเป็นเด็ดขาด
นั่นล่ะดีแล้วจังค่อยได้บุญ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
เอากันมีละตีกันแล้วตัวเราอะนะ
ญ
เดี๋ยว
ข่อยเลยบ่อยาก
คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญใจเยอะใจเยอะ
ว่าบ่ท่านได้ขาดคำขี่เรามาแต่ทั้งไหนอีกระบาดหี
วันนี้แม่เจ้าภาพ
เออวัดดีก็เอากองไม่หันละขันสิกินเราเมายาเมาจังสี่ไปเมาทั้งอื่นจะมาเมาในงานคอย
เอาบ่ได้เมาในงานเจ้าเลยเมาทั้งนอกยังยางมางานเจ้าเลย
ก็คือเก่าหาล่ะมันมันบ่แม่นแนวมันบ่ดีออกไปสักคน
จักหน่อยกสิมาตีกันคากันใส่หมอลำผู้ถอกผู้เฒ่าเขาเจ้าไปหอบสาดแล่นอีกว่าเป็นแนว
ก็ติ
โอ้ยอย่าจะคืออะไรทองมันบ่มีเราระบุญบ่แล้วดอก
ผู้ขี่ดาโกนกูนี่
อุ้ยคันเพิ่นบ่ใส่ข่อยบ่มาก็แล้วกันละ
ผู้ใดใส่มาอย่างบัดนี้
จานใช่เพิ่นใจมางานนี่
ใส่สามเผ่าบ่
เออ
ใส่ ไอ้ทั้งคุณล่ะ
เออครับจานเจิง
จัง
เออ
ฝากมาโฮมบ่
สองเจ้าไปมาแล้ว
โอ้ซ่องกับพ่อมาซ่องเนาะยืนมันที่เที่ยงเนี่ยหาขัวมันเนี่ยกระได
เอาไปยังว่าเว้า
สามคนสามคน
โอ้ยสามคนขี่ได้กับสามพันกูเลยแล้วเหรอ
ก็ว่าละ
เอาเรา
สุจีกับจีสิมาใส่หน่อยจังไหนเสียซื้อเสียง
เราก็ว่าบ่ขาดพี่ขาดน้องกันเราว่า
เอามาให้มันเหมือนเจ้าจะสิมาอูบิบ
เออ
นี่
จังไดก็ต้อง
บอ เท่าไหร่นี่
พอเห็นละ
สามคนเศร้าบาทนะ
โอ้เจ้าว่าเห็นเขาขายของหรือ
เอาขายแบบใด
สามถุงยี่สิบเลย
โอ้ ยอันนั้นก็ขายของอันนี้มาห้อมบุญเป็นฮอดอบตมันจะสิใส่หน่อยแท้
โอ้ว่าหน่อยหรอกมันหลายงาน แล้วว่าสั้นว่าจี้แล้วสิ้นได้จากตอนนึงเลย
แม่นหยังล่ะนี่
ถุงมาใส่สิ้น
ปาดเศร้าบาทเอาถุงมาใส่สิ้นตอนเดียวงัวสามตัวสิล้มบ่ละถุงหันน่ะ
การใช้แล้วคือต่อแล้วอ่ะ
เออถ้าจะเข้าแล้วบุญแล้วงานสักวันเดี๋ยวนี้ข่อยกำลังเครียดกับหมอลำอยู่เดี๋ยวนี้
เครียดยังไงพี่น้องพวกเพชรบุญหลายๆเอิญมาเท่าก่อนที่บอกเรื่องหมอลำ
มันบ่แมนจังซานสามทุ่มบอกให้ล่ำเดี๋ยวนี้มันหาหกทุ่มก็แย่งแล้วมันไปสั่งโทษอีหยังอยู่
การเดินทางอาจจะไกล
หมอลำมาแล้ว
หมอลำมาแล้ว
อัดกะสิหนาวโพดหนาวโพดเนาะจนสั่นดึนดึนดึนมาจังสิ
มันบ่เกี่ยวกับหนาวเด้ล่ะ
เอาว่าหนาวคือสั่นซะนะ
กูย่านเพชรบ่เหลี่ยม
เหลี่ยมแล้วล่ะเศร้าสั่นแน่ก็ต้องไปง่วงเบิ้งถั่ว หมอลำอีหลีล่ะบัดนี้
หมอลำอีหลีตัวแต่งตัวแบบนี้ไปไปตัดอ้อยหมากะไรกูท่านละเนาะ
คันว่าหมอลำคือว่าแต่งตัวให้เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบจังไหนกูยุบปฐม
มันก็เป็นระเบียบว่าทศิลป์จังสัน
ระเบียบแบบไหน
ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ไม่ซีพูดคือนี่มันเป็นระเบียบคอยว่า
มันหูดว่าได้
เป็นยังก็หูดประเด็พอลุง
กะสุดผู้ชายเนาะ
เอาคือว่าสุดผู้ใส่
สุดขับ
สุดครับ
เจ้าไข่ยังใส่สุดบริสุทธิ์
ไม่หยังสุดบริสุทธิ์น่ะ
สุดฟิต
หามเอ้ยสุดปิดจังไหนว่ามันมึงอ้วนสันติ
เอา เอาบัตรคุณแม่เจ้าภาพก็ใส่ชุดแม่ลูกอ่อนสั่น
บ่
ไม่หยังใส่สุดแม่ลูกอ่อนน่ะ
สุดหลวม
แย่แย่
โอ๊ยตาย
ไปไปหาพี่น้องจะเข้าก่อน
ทีละฉันตัวเนี่ย
โอ้ย
คนอยู่เมียงนอกคนเดียวเนี่ยเพิ่นมาเนี่ย
เอา
เรื่องนอกก็จะเป็นหยังเพิ่นเอิ้นเอิ้นผู้เดียวเนาะหลายๆคนเลย
เออกะหักว่าอยู่หันละ โอ้ยไข่พี่น้องไข่พี่น้องมันจะไปว่าให้กัน
เออ
บ่เพิ่นสิเอิ้นอยู่เพิ่นสิเอิ้นว่าทุกคนล่ะเพิ่นว่าน่ะ
เออไปสนะ
นั่นเห็นบ่
สุสางโคตรแม่สุยกโยกเพิ่นเอิ้นเอาเงิน
อีห่ามากเนี่ยเขาด่ามูตูมันตลกระดับอินเตอร์คันเขาบ่เอิญมูตูบ่เสนอหน้าคือมึงดอกอีคุ้ย เด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะก้มไหลมันสิไปหักใส่เพิ่นละบอกคุณอ้วนนั่น
เบิ่ง เบิ่งไกลๆว่าแม่สุริยาเดี๋ยวมาหาอีแม่นึกก่อน
ครับ เออ
เอาเนื้อไหนอีกกันนี่
นึกบ่ออกว่าเราเป็นไผนี่ล่ะ
มา
ขอบคุณด้วยอีแม่เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่เนื้อเกินกูน้ำบ่นี่
บอ
มึงสั่งให้หยังอยู่อีคุ้ย
บักฮานี่สอบว่าจะซื้อแม่กูมาอ่อนเนาะ
ไปไว้เด้อเด้อเอา
เอาไปยัง
เอาไปไหนเออ
โอ้ น้องน้องไส้เจ้ามาแตะใสนี่
ไปอ่ะ
นี่เลยน้องไส้เจ้า
โมเมน
ลูกอบตพี่น้องลูกไส้ใหญ่เพิ่น้
บุ ย
เพิ่นเป็นผู้จัดการว่องยุเนี่ย ตั้งสันหลักคันกูบาจังว่าเหยียบแป้นใส่กูรู้ตัว
ไปลุยเอินคณะกรรมการมานับเอาเงินได้เลยครับ ไปลุย
จ้าจ้าเอาคณะกรรมการเด้อมานับเอาเงินที่ลูกหลานไปแพร่ปัจจุปัจจัยวังนึงอันแน่ไผก็ได้มานับเอาเงินเด้อแพร่ให้แล้วบ่ข่อยบ่นับเด้อ
ฝ่ามานับเอาเดี๋ยวผมมานับเอาข่อยเอาไปส่งงวดคางวดรถมาเนี่ย
เอาจังสี่ซะ
นะ
มาหอดจอดถึงก็แห้งแล้วมันก็เดือกแล้วก็ล่ำสะถอคุณพ่อ
เออรับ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 
รับรถพ่อ
แมน
รับเลยเนาะมือนี่เนาะ
เออล่ำเลยผมมีบ่หลอกมาเลยแม่แม่นั่นแม่แม่นี่ติ
เออเออรับเอาเลย
เอาเลยก็เอาเลยสนะ
รับจวดเลย มือนี่เสนอล่ำเรืองสังทองงอปลาต่อรจนาเรียกครู
นี่ล่ะไปกับว่าสิว่าเลี้ยงนี่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องนี้ล่ะเรื่องนี้ล่ะแต่ว่าซีนเป็นจะได้ง่ายว่า
หาทางความมึงเอ้ยเศร้าบาทถามหาแต่ในสินไปนั่งถ่าจะเข้าได้ไปหยังไปสิบอกเขาหาให้ตัวเมียขั้วกันน่ะ
โอ้
เฮ้ยกูสั่งบักมัน
ยเอารับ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 
รับเลยเนาะ
จ้า
เอาจานตึง
เออเขาเลี้ยงรถ
พ่อแม่เอ้ย
มวนได้ล่ะ
ขันหนาวจังสีหนีเมื่อนอนสะข่อยว่า
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
ฮะ
สิไปบอกเขาเจ้าหนีเมียนอนจังไดเขาเจ้ามาปูสาดจังได้รถบ่ท่านได้จอดคุณน่ะ
มันหนาวเลยเพ่งดึกเพ่งหนาว
ให้เขาเจ้านั่งเบิ้งโลดโดนๆเที่ยมีบุญ
เหรอ
เอาจังสี่ซะบ่ต้องล่ำข่อยว่าเอาเขาเลี้ยงไปเลยซะ
เขาเรื่องเขาเล่าเลยเนาะ
แมน
มันเดือกเนาะ
เจ้าภาพ
แม่นหยังอีก
ว่าเพียสิเนาก่อนนะ
นั่งถ่าจะเข้าซากุญแจตู้เสียอยู่นั่นเมียขั้วเพียเดี๋ยวกูสิห่อให้ดอกบักปอบทั้งใส่มึง
โอ้ยมันเออ
วันทนังกราบกรมพนมไสเหนือเสียนในบทเรียนนิทานเดิมมาส่งเสริมศรัทธาไว้
เออ
ผู้มีใจประสงค์ด่านทางสิทธาไปอบอุ่นขอกาลุ้นกราบแทบเท่าอัญญาเจ้าผู้สุคน
นี่ล่ะหมอลำ
ข้าพเจ้าเองให้นามอยู่แล้วว่าพญาสาโท
ไปเดี๋ยว
ทุกมือทุกเป็นเมียงอีก
เฝ้าก็สิเฝ้าโพดเฝ้าโพดดอกสามน
นะ
สามน
สามน
เออ
โอ้กะว่าจังสันเนี่ยคือกินเหล่าโทน้ำหมักนี่ห้วยห้วยห้วย
ดัก
ข้าพเจ้าเให้นามอยู่แล้วว่าพญาสามน
เออ
ปกครองบ้างปกครองบ้านปกครองเมืองมาเป็นเวลาสานาน
แม่
มีลูกสาวอยู่เจ็ดพนาง
โอ้หลายคน
บอกยังไงมีลูกสาวอยู่เจ็ดคน
เจ็ดคน
ส่วนหกคนนั้นแต่งการแต่งงานไปแล้ว
เออ
บอกซื่อๆว่าลูกสาวข่อยหกคนเขาเอาไปเซิงเรียบร้อย เหลือลูกสาวล่ะรจนาไผสิมาเป็นครูเซินมาเป็นมอมสู้หนูล่ะรจนา
อืม
นี่แหละลูกสาวเอ้ย
เพคะ
ให้พ่อถามจากใจจริงเนี่ยลูก
จ้า
มึงบ่อยากเซิงน้ำบ้านน้ำเมืองเขาบ่
พอจะเสด็จพ่อลูกยังเด็ก
โอ้ยังเด็กปะนะ
แม่นมึงยังเด็กคือบ่มีผู้อยากเอาสิแตกมึงเนาะ
พ่อต้องกันวันเนาะพวก
เอาผัวสลูกพอว่า
เออเออ
แม่นหยังอีกปะเนี่ย
เออ เจ้าภาพ
เออ
เอาขาจักซื่อๆก็ได้นะ
ไอเป็นตั้งเป็นมันจะเอาหมดสุจีสุเจจะไปนั่งสักวันที่พ่อกู
โอ้ย
หมอลำเขาล่ำเขาเรียกโอ้ยกูมาสร้างได้บอกอบตอบแตก
อบตยังก่อ
อบตอบแตก
โอ้นี่บอกเขาว่าเห็นทางเพราะแอดแดด
เออมาซ้ำแตกเนี่ยอบต จักมันจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มันยังปนาใส่สุสีกะจีย่างอ้อมบ้านที่ซื้อได้บ่หนีเต็มเฮี้ยนอยู่
เอากูมัก
อบต
เออ
ว่า
เมียอบตเอิ้น
นั่นกูบ้านเราตัว ป้าเสียงห้องมันเป็นตะออกลูกง่ายเถอะ อย่าเฝ้าเด้อเขาข้าเจ้ากำลังคันอบตเอาเอิ้นเราย่างหนีเห็นหยังบัดนี้
เอา พูดพูดพูดคุณเมียคุณเมียน้อยให้พูด
ใส่โอ้ยเราไม่ได้ไม่เห็นหง
เออ บ้านเฮามักมวนตัวเขียดอำเภอเมือง
โอ้ ยครับ
เออ
ขอบคุณครับระบายหำไข่โอ้ยเนาะ
โดนโดนได้มีโดนโดนได้มาบ้านหมูดุดทีนึง
เอาหมูหมุน
หมูมน
เออหมูหมุน
เออมันดุดมันเลยหมุนไปบ่
ไปทำข้าขอยว่า
ที่
เออเออ
เอาเร็วๆ
เอาไว้ไว้เดี๋ยวมันสิเดือกพี่น้องอยากเตยไปแห้งละบ้านนะหูจักเด้อว่าเตยเขาพยายามเขียวๆ
โอ้ครับขอบคุณครับ
เมียน
เด้อพี่น้องเด้อ
เออเอาพี่น้อง
เอาไปทั้งหมดอีกอบต
แต่โอ้ยแฟนคลับหลายคนล่ะ
ถือคิงแล้วอยู่ดอก
หาจะเข้าเด้ออีหัวเดียว
ถือคิงอยู่
เออเอาจะก้มไหลมัน
อืม
โอ้เอฟซีจากลำสูงขอบคุณจ้าขอบคุณครับ
สิเอียใช่เปิ้นมาเดียว เออไปไปไป
เออ ได้เงินเราไปซื้อได้ละเตารีดเนี่ย
ซื้อมายัง
มารีบหนาแล้วหนาแล้วอยู่พวก
เอาไปดิบอกลูกเจ้าเอาลูกเอาผัวได้แล้ว
บอกลูกเจ้าของหัน กูว่ามันสิมีคออยู่เลยจ้ะ ฟังจะ
เอาผัวสลูกพอวานั่น
เอาไผ่ละเพคะ
อ้าวองค์ทรายร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองพอไปหาผู้ใดมึงก็บ่มักผู้ใดมึงก็บ่เอา เหลือผู้หนึ่งอยู่หัวให้ไปหน้า
อืม
มึงมักบ่บักเงาะ
ลูกว่ามาบักงอนะเพคะ
นี่มึงบ่มักบักเงาะมึงมักหยังสั
มาบักทุเรียนเพคะ
อีหาสัวใส่มึงไอ้เหอะมาพ่อที่พ่อเมื่อวานนี่คนมันปากคือมันเบาเพราะไร
โอ้
เอิ้นหาแต่แนวสแตก
เออแม่เจ้าภาพ
แม่งอยากอีก
ขันบ่คืออีหลีนี่ก็บอกฮงซุ่มง่ำไว้นั่นก็ได้
เออ ก็อยากได้แม่เดี๋ยวก็สิบอกแม่ขั้วลงจัดการให้นั่ง
เอาผัวสลูก
สวัสดีค่ะมารับสิ่งมาแล้วค่ะ
เอาผัวเอาเอา
สวัสดีค่ะมารับสิ่งมาแล้วค่ะ เมื่อใดของเงินนี่จากกูเบิด เมื่อใดแดกค่าน้ำของกูครับหมอแช่นี่ออกรุ่นมู เลี้ยงนาเลี้ยงเลี้ยงไม่แล้วกูออกก่อนมูนะ โอ้ยเดี๋ยวฝากมาไปหมอแช่น
ไม่อยาก
หมาหายก็ได้พวกคนผูกไว้ตัวบักไงนึง
อ้าวอีหามึงถ่วงมาเบื้องหน้าเบื้องหลังกูที่ทอบดูกมึงลงนี่เด้
พ่อกับเป็น
หมาจังไหนพ่ออบตมาทาเอาซีนเออ
เอ้า อบต
เออ
อุ้ยสีผมมันขนหมาที่สนอก
มันคือซื่อ
สวัสดีครับแม่เจ้าภาพ
ๆเออสวัสดี
คุณคนมาแต่เมียงนอกคุณไปแล้วจิ
ไปแล้วบ่เบิ่งเวลาเวลาเดี๋ยวเข้ามาสามทุ่มสามทุ่มสู้ไปจอดรถสี่กันอยู่ทางไหน
เจ้าก็บอกว่าฉันจะอยากอายให้เนาะฉันหลงบ้านค่ะ
เอาหลงบ้านจังไหนใกล้ๆนึงหันน่ะ
ใกล้กับสร้างค่ะฉันเปิดไปบ้านเหลี่ยมพุ่นค่ะ บ่เคยมาจักเทียบ้านสุกรหมุนคอกเลยค่ะ
ไม่ยังสุกรโมนคอก
บ้านหมูหมนนี่ละ
อุ้ย
หลงทางไปถามทางคนก็ยังไม่ได้ตีกันครับย่ายอันนั้น
เอาไปถามทางกันซื้อที่จะได้ตีกัน
อันฉันว่าย่ายย่ายทางเสียนี่ไปใส่ฉันวางสิ
เออ
ไม่นั่นจะได้จังมาทางเสียนี่ว่าไปใส่จังเสียกูอยู่มานี่แปดสิบปีแล้วพะนะ ว่าปฏิทินตัวแดงเว้ย
อันเดี๋ยวเพิ่นเอิ้นแล้ว
เออเอื้อนจังกูเอื้อนประกาศให้พวกกูวาสนากู
บ่ละ
ตีโอขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้สาวเอาสาวโม่โอ้ใหญ่ไปนี่ละ
เออสาวโม่
ลูกสาวหล่าไม่เย็นแม่มันตายแล้วลูกมันจะตายยังไหนกู
เออ เอา อีหานี่ก็ได้ว่าปากบ่ขอบแล้ว
โอ้ย
ไอ้ปากนี่ไปหยังคือบ่ถามว่าบ้านนั้นบ้านนี้ไปทางไหนหั่นน่ะ
อ้าวจะไปถามคนไหนฉันมาน้ำจีพีเอ็ดเนี่ย
โอ้ จี พี เอส
เออ
เป็นจังไหนระบาดนี่
หลงกันแล้วมาจอบเบื้องค้นหอบศาสตร์คนจะไปบ้านหมูหมุนต้องหอบศาสตร์ไปเบื้องหมอลำด้วยมาสนอกฉันก็ขี่รถน้ำกลนไปไทยในไทยในไปขี่รถน้ำกลนไปไทยในไทยในไปทางเสียนั้นขันน้อยเขาน้อยเขาสองย้ายดันเลี้ยวเขาอุ้มปั๊บสรุปแล้วเล่าไปเรียนในโลกค่ะ
แมน เราไม่ได้ไปปูสาดต้องหมอลำเดียว
บอขัดสมมติเบื้องหมอลำมาตั้งหาก
ที่ไอ้ปากนี่ถามครูถามคนก็ได้ตัว
ถามกับยานถือขึ้นไม่แย่มาหันเลยค่ะ
มันหลงทาง
มึงกับปึกครับปึกแน่เนาะเป็นหมอลำสิ่งอย่างดี
เออ
สำนักงานมึงอยู่ไส
ทางวัชิมวาดอุดรธานีกับกากสากกับมิตรหมอลำอย่างเดียวค่ะ
อ๋อข้างวัดสิมวาดอุดรนั่นบอก
ค่ะ
ออกจากอุดรปุ๊บไทยในไทยในตรงออกมาเลยมาหอดสี่แยกโรงพยาบาลหมอไพรวดนั่น
จ้า
ตรงไปเรื่อยๆไปหอดบ้านหน้าคามึงก็ไปถามคนจะอีปอบ
โอ้เพิ่นก็สิบอกทางมาบ้านหมูหมน
สุเลยมาแม่สุหยังพี่เขาสิว่าจัง
<laughs> ขอโทษได้ไหมแม่เจ้าภาพ
เออ
จ้างฉันมาล่ำแล้วจ้างมายังกับซุ่มซึงบังไฟ
จังไหนอันนี้หมอลำมู
นี่ยังพอ
หมอลำมูถอดออกมาจากทีมงานเพชรอุดร
โอ้ยอุดรมีนิยมข่อยเชียร์อยู่
เออ
ป้าหมอลำมวยหลีเนี่ย
แมน
อีหลีนี่เรา
โอ้หมอลำตัวผู้คือเขียดบักแอ หมอลำตัวแม่คือกับแก เล่นเป็นหนังกอลาเธอน่ะ
อ่ะฉันเป็นนางเอกจ้าแม่
โอ้เป็นนางเอก
จ้าแม่
เอิ้นแม่ได้กูจะสุกใส่แม่เจ้าภาพดอก ยืนคืนในเบื้อง
ยืนเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอียง
ผู้ใดหลับสู
หมอลำพอท่านล่ำอยู่โกนสูดสูดแล้วหามเลย
โกนจนไม่หอน
คือเอาละจะไปกวนเล่า
อย่าไปกวนเพื่อนเงียบ
เป็นนางเอกอีหลีนี่จี
ฉันเป็นนางเอกค่ะ
ป้าดเบิ่งกะคักมึงมาคือตุ๊กตาแจงแก่ถึงมึงไหม ป้าดสีผมกลัวมันผัดมีบ่พอซีอิ๊ว
อันนี้ละอันอยู่ร่องท่านน่ะ
ป้า ดแป้งเตะท่าหนามึงเหรอเธอเอ้ยมาคือยาทาดำขาวเบิดอายุถึงมึงไง ไม่กินกระชีแตกถิ่มมือซื้อได้นี่
เออ
กินของกับหยังละบางแรงนั่น
กินของข้าวปุ้นจ้า
มันกินกับปนมาเนาะเพราะมันกินกับแกงเห็ดติเนาะ
เอาคือสิฮู้ว่าเขากินกับแกงเห็ด
เดี๋ยวเบื้องหน้ามันมันคือคนเบียร์เห็ดแต่ว่าจะ ป้าเจ้าจะเขาก็ปิ้งหมูได้พอไงนี่
เอาอีนี่คือฮู้
หน้าเราแดงคือหีหมูขุน
นี่ฮานี่
นี่ยัง
มาแล้วนั่นน่ะมาจากเมืองนอก
จีมามาไม่ร้อนไปนั่งตายอยู่หัน
ไปหมอแค้น
เราอยู่ฝรั่งเศส
นี่ฮานี่ออกมา
อย่าเบาแห้งไหลเดี๋ยวมันสิตื่น
ขอบคุณค่ะ
เกาผู้เกาเพิ่นมาให้อีกเนาะ
ผู้เก่าผู้เก่า
ร้อน
เออ
มาอีกมาอีกเพิ่นว่า
อีก
เออ
เริ่มจากข่อยละก้อนมาอีกอะไร
เสียว ตัวเพิ่นบอก
เอาเจ้าก็เอามาอีกกันโอ้ยตัวต้นเนี่ย
โอ้ยอีปอบเด็กอะไรตัวเจ้าภาพ
มา มูเจ้าได้อยู่
กูสิกล้าไปเรื่องกูเดียว
ไปก่อนหมู่เหรอเพื่อความแน่นอน
ต่อแถวอีกเข้า
ก็ต้องห่วงดอกเราอยู่จนสอดแจ้งเด็กเด็กเมาแล้วแห่งแจกครับ
สอดแจ้งกับยังกูเบิดสารนาทีสองคนที่ห้ามึง
เด็กเด็กเมาแล้วแห่งแจกเนาะ
ว่ามาค้านนี่แม้แต่มันคือคนอยู่ร่องข้าน
ยังอ่ะ
เยี่ยมเทียนเอาตั้งแต่เขา
ผลมาตะไกลมาไหนเพิ่นให้มาที่บ้านหมูหมุนนั่งอยู่ดากเปียกก็จะได้ลูกอยู่
อย่างคนยากสาดนั่ง
มาสองมาสองวงแบบนี้ล่ำแบบไหนแม่เจ้าภาพนี่
เอาว่ายากจังเม็ดดอกข่อยเป็นคนจ้างมาเดี๋ยวข่อยสิแบ่งไม่ได้พวกพระเจ้าล่ำ
จ้า
ฟังเสียงนกหวีดข่อยข่อยเป้านกหวีดปั๊บหมอลำสิ่งล่ำสองนาที
จ้า
จบสองนาทีปั๊บข่อยเป้านกหวีดปิดเศร้าหยุดหมอลำหมูลำ
วางสั่นกันแน่นอน
เข้าใจกติกามันบ่
เข้าใจแล้วค่ะ
เอาหมอลำทั้งหมดฟังเสียงนกหวีดเตรียมตัว เป็นอย่าง
อ้าวคุณแม่เจ้าภาพ
ไม่ยัง
มาตกทวารหนักคะแนนอย่างคะ
เอาตบไปซื้อมึงเทียนนี่ยัง
เอากระชันสิแลนแต่ว่าเตรียมตัวเนาะ
อีปอบทางใส่มึงเตรียมตัวลำ
คือตอนนี้มึงก็สร้างกล้าเป็นหมอลำเนาะ มึงส่งไปหาเห็นหน้าเกียร์ผุดอีห้ามึง
พูดไปบ้านบุญพูด
รับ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 
เอาฟังถึงหมอลำหมูลำแบบมันมาต่อไปหมอลำซิ่งลำฟังเสียงนกหวีด
หัวที่อ่อน
เออไม่เอา
โอ้
มันจะตัด
แม่นว่าเดี๋ยวนี้คะแนนอพอบอกประวัติเวียงจันทน์ผู้ใดก็เอาไปกับพากันเราโดดแน่เอานำเห็นแต่พวกเธอละแม่นหมอลำมาพากันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าให้หยังประท่านเดี๋ยวพ่อสองนาทีอยู่
ฉันลืมไหวคู่ค่ะ
โอ้ยหาเลยว่ะ
มึงหลายเรื่องเนาะ
ฝ่าทั้งสองนาที
เอาเอาไหม
เอาก้อนเงินก้อนไก่ก้อนสิไปหนามาหลังบ่ายอ้อยย่อคู่สากร เอามานี่คนหลายเป็นธรรมดาเพราะว่าบัตรการกุศลหรือว่าการดอกไม้ ผู้ละคนโยนโลกขันมาเป็นเงินสั่งตัวเป็นตะปูครับเป็นเลงมาหนึ่ง
นี่ปวงเศร้าครับ
ผู้ละคนจอบมาเบิ่งฟรีๆเอาก้อนเงินก้อนไก่ก้อนสิไปหนามาหลังมาหยังก็ดีเมื่อพี่น้องผู้ละคนว่าถามมาเบิ่งสั้นเราพนาพนา เจ้ามานี่เบิ่งขันตะกอนหาระยะฝ่าพาคุ้ย ในตะบะกุสโทโกนะธรรมโนกัสสะโปโคตโม
เริ่มสิบ่ถือเครียด
กูเป็นยังก็เป็นน้ำสมเป็นเบาหวานน้ำกูนะน้องฮะ อะไรจะมาพูดสรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตตานัง
อีหลจนา
เพคะ
พอว่าให้มึงเอาลูกเอาผัวมาปกครองบ้านปกครองเมืองแทนพ่อซะมึงสิเอาหรือไม่เอา
ลูกยังว่าพร้อมเพคะ
มึงต้องพร้อมมึงต้องเอาผัว
พอนางเอ้ย
เอามาในสิ่งที่ใจนะตอนนั้นทำบังฟอนมาเนี่ย
จังสี่แล้วหมอลำมาสั้นแต่มันมวนอยู่เนี่ย ป้าดครับคิว พูด
ผิดว่าหันแบบแม่
เอาหมุนละหมอลำซิ่ง
อยากรู้ว่าลำฟาดปากหัวเงี้ยอยู่เลย
เอาเลยละพ่อเอาเลยละแม่ได้ยินหยังแล้วละแม่ปาตีได้ยินบอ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 น
อีหลจนา
เพคะ
มึงได้ยินบ่
ยินอยู่
ได้ยินหยัง
ได้ยินวอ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 น
พี่พีประสาทถามหามึงเลย มึงสิมาบอนบอนนะกูแมวมันจังได้กูเป็นหมอลำสิงเป็นหมอลำมูแม่ ป้าดีๆมายั่วโมโหกูแต่แต่ตาผู้บ้าบานนี่เสียกูกูก็ศูนย์พอแห้งแล้วยังไม่กลัวล้มเสียอีก
เขาเซลมาจังไหนคือไปศูนย์ขักศูนย์เนี่ย
ว่าศูนย์ยังไหนแม่จะพาเอ้ยจอดรถล่มปุ๊บเป็นว่าล่ะเด็กน้อยหัวทอกระปั่นเนี่ยก็มาเซลฉันท่วงฉันเป็นแต่ยังไงขึ้นอย่างนี้
เขาทวงจังไหนคือสิอยากอาย
เย่เย่เจ้ามันคืออีแพ้วเผาเดี๋ยวมาหน่อย
บอกเลย
แพ้วเผาแม่มันจะไหนกูจะพือพับตัวมันใส่ดอก
มึงดีแต่เขาบ่ทวงว่ามึงคือถาดห้างที่บอก
มาไปชัวร์อะไร
สั่ง
เห็นเขาท่วงก็จะไปเสียอกเสียใจ จะไปเสียใจหาสแตกหยังถ้าเขาท่วงกูว่าคือผู้ใหญ่บ้านที่แรกกูยังซื่อๆอยู่
เนี่ย
แม่ไงที่ท่วงอีพ่อนั่นแต่ท่วงลาคือกันลากันยังบ่มาจากไหน
ทวงมาจังไหนล่ะล่ะ
เขาท่วงว่าลาคือน้องอุ๋งอิง
โอ้ยจะมาอุ๋งอิงตัวหนาคือจังอีอุกอังนี่
มึงคืออีอุ๋งอิงอีหลีบอก
จ้าพ่อ
ขันคือแล่นไปขึ้นต้นไม้ให้กูเบิ่งดู
ครับผมต้นไม้มันมัน
เรียกว่าพยาบาลฟินแลนด์กับบุษีห้าเอ้ย
แม่
จะเฝ้าล่ำ
มันยังอีก
นมฉันตกคอ
สิไม่ยังอีกมากระดีกระได
ฟอนไปฟอนมา
อ่า ก็จะอ่า
เอาแม่นหยังก่อนเดี๋ยวนี้
ก็จะเห็นอย่างกัน
เอากูบอกท่านล่ำยุติตีกันแล้วปอบมึงเลย
ก็ได้ตี
เขาพอท่านได้ตีกันเขาเจ้าจกกันซื่อ
นี่ เอาฉันรับมาได้ตกผงอยู่กันไหมเจ้าภาพ
เอา เอารับตัวรับตัว
เอายาว
เออนี่ละนี่ละ
เอารับก็ฟอดที่กินคนมามีผัก
เออ ปาดมันหิวเลย
เอาละพ่อเอาละแม่เพิ่นว่ากันละแม่ลำนี่ลำก่อนลำเลียงลำเลียงเจียงกลางเจียงเจียงโตเจียงกินละก็ดีตากินติดตาติดบ้านหันตาหันลำโมลำก่อนแล้วก็ก่อนตาก่อนก่อนเจ้าก่อนไฟเอาทำไมสีไฟก่อนตับก่อนดีได้ยินอย่างได้ยินวอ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 น
ไอ้สอยพี่น้องฟังสอยนกกิบเปียกขาเหยียบไปให้เอาหัว
มึงสิมาลาบสุพอมึงจิตติโนกิบเฟียง เอาอีหาเนี่ยมันตั้งกวนเราบ่ได้ให้มันล่ำได้ไหมเจ้าภาพอารมณ์เสียนั่นแหละ
คุณแม่เจ้าภาพ
ไม่หยังอีก
กรุณาแยกลำโพงไปฟังคุณในฉันสับสน
แยกก็ได้ดอกมันตับต้นไม้
อืม
บอกมารับสิ่งเรื่องนิสัยบ่ผ่าน
เอาคือว่าพ่อพันจังสัน
แม่นอยู่
มีสิทธิ์หยังมามาสุกลูกสาวข่อย
เอาไปเบิ่งบางหนึ่งมันไม่ได้สุกได้ล่ะ
เนาะ
บ่สุกลูกสาวกูสิล่มบ่
เอามันตีนยัน
โอ้ มันยันตัวพ่อ
อีปอบเนี่ยเขาอย่างค่อยๆก็เสแสร้งล่มไว้ไว้ดอก
เอาจังสี่ซะจะมันสิผิดกันเนี่ยมันสิแจ้งก่อนเอาตอนเรียกครูซะ
เออแล้วเอารถพ่อเราอยากได้ครูแล้ว
เอา เอาเอาตอนเรียกครูเลยบอก
เออ
รจนาเอ้ย
ฮะ
พ่อนี่หาผู้ใดมาให้มึงเรียกหาผู้ใดมาให้มึงมึงก็บ่มักมึงก็บ่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยาบาลฟินแลนด์
เอา อีหยังอีพีอีพือพับ
มึงเจ้ารับเลี้ยงหยังก่อน
ลำเลียงสังทองงอปลา
อุ้ยบ่คือดอกเลี้ยงนั่นเปลี่ยนเลี้ยงซะข่อยว่า
อุ้ยสิเปลี่ยนเรื่องไหน
อุ้ยข่อยสิเปลี่ยนให้
เปลี่ยนเรื่องไหน
เอาเลี้ยงนี่นะอันลูกเป็นปอบพอเป็นหมอถ้ำนี่แม่ แสไว้น้ำข้อมันหลบมันจะกับใบนากันปุ่มเผาหลุดนี่ฮะ
ยังไปซ่าเขาเอาเขาเลี้ยงเขา
เขาเลี้ยงรถพ่อลูกอยากได้ครูแล้ว
พ่อนี่เห็นสมควรว่าให้มึงอธิษฐานบนบานสารข่าวเพราะว่ามึงก็มีอะไรอยู่ข้อมึงอยู่แล้ว
ไม่ยังอะไร
อะไรรถไหม
ไม่ยังอะไรรถ
พวงมาลัย
กูจะหัวเราะไฟไส้
กูสับสนในมือนี้
ว่าเป็นไดนาโม่ที่สุดหรอก
ให้มึงอธิษฐานบนบานสารกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินจงว่าเป็นสักขีพระคิง
เออ ผักยาน
เออพยานว่ามึงเนี่ยโยนพวงมาลัยอยู่ในใส่มือผู้ใดปุ๊บผู้นั้นคือผัวของมึง
ได้เลยพ่อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ ทำทาทองม้วนยังดีไปปิดจะเคลียร์มาท่องอ่ะนะ
อ้าวเสียงหยังก็เราลืมพระคุณพระธรรมพระสงฆ์แหละเนาะ
อู้หอดพระเยซูก็ซอยมึงบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ มึงเสียหยังก่อน
โอ้ยเรียกครูสันดอกเสียงไทยมาไล่ตกถึงเมื่อผู้ใดผู้นั้นเด็ดเป็นผัวโลด
โอ้กูมาจะโตนมาขนาดแท้เนาะบาดนี่
เอา
เอาจังสีซะให้กูหนีก่อนขันมึงสีเสียงอีดีกระได
เอาสิ่งนี้ไปใส่บะเสียงโศกบ่
เฮ้ยถ้าเจ็บพวกอะไรมึงจบใส่กูกูก็ได้เป็นผัวมึงส่วนตัว
อ้าวอันนี้เราก็เป็นผัวฉันนั่น
อ้าวสิดีจังได้ก็บอกหวานอยู่น้ำกูกูกูก็อ้างพ่อแห้งนั่นนี่ นี่เดียนนาเนี่ยหมอนัดผ้าเสเลียนในชุดเด่น เอาจังสิ
เป็นอย่างคะ
ขันเซียวเธอไปดูเป็นแม่ดีไอ้เย่ไปขายหน้าซะก่อน
เอาสิไปขายให้อย่างคะ
เอากูเสียดายเนี่ยขอปลูกกูอีห่ามกูไปหน้าแม่มึงกินได้ผู้ให้ปะเนี่ยขอบคุณสามโมงแต้มแม่
บ่มีวาสนาสิได้ดอก
ใส่ใส่ใส่
จะเฝ้าไปเพิ่น
เหลือของหนึงอยู่
เสียงโศกก้อนรุ่นโศก หึเอาพวกมาไล่ฉันถือข้อเธอเธอได้เป็นผัวฉัน เออ
มันมาจังไหนบักเงาะปลอมตัวมา
เออเออ
เขาฝากก็ได้เขาว่าขันพวกมาไล่ถือข้อเขาปุ๊บ
เออ
เขาเสียได้ฉันไปสี่ฟรี
เอาขึ้นมา แปลกันน่ะ
มันว่าบ่เอาฉันดอกขันเอาฉันไปให้มันซักวาวเหรียญดีกว่ามันว่า
อีข้วยเอ้ยมันเสียไว้
จะไปแปรตัวไว้ปอบเนี่ย
เสียงแม่งโดนเรากูข้าน
โยนโยนโยน
กูต้องฝ่าวเสียงเพราะเสียงเรานี่เขาขากันนั่นคนบ่หัวให้กู กูว่าไปใส่มา
อีห่า นอนแม่ไปนอนไปหาคน
มันบ่มีแห้งโยน
เสียงมาได้แต่ละมือนี่มันบ่ได้สมประกอบจักเทื่อหนึ่ง
กระลบมันแห้งเนาะพ่อ
ล้ำพอมกูใส่เลยนี่
มึงว่านี่แหม่
ผมมีรถก็ว่า
เอาขี้ดินไว้บัดนึงเอา
พี่งอตัวนี่แหม่ ประเด็นแค่อยู่ใกล้ๆแล้วนี่เอง เนื้อคู่ของเรา
ผู้ใดเนี่ยครูมึง
พี่งอ
พวกมาได้ตก
นั่นละพวกมาได้ถึงเมื่อผู้ใดผู้นั้นได้เป็นผัวของรถพี่งอลุย
เอา
พี่งอ
จะสุเฝ้าเยี่ยม
พี่งอ
เข้าก่อนสิเฝ้า เอากำมันเอา
ถวายบังคมเป็นข้าเสด็จพี่ เสด็จพี่
ผู้ใด
ก็เสด็จพี่ของรถนี่แล้ว
หวะกูจะกินโจ๊กตาวแล้ว มึงมาตู้มั่วๆที่เห็นว่ากูจังสี่กูก็เรียกกูเลย
พระเดชตูนี่เพคะมันเป็นสายนิ่งสายแน่นบุพเพสันนิวาสแต่ปางก่อน อธิษฐานไปแล้วขันพ่อมาได้ตกเมื่อผู้ใดผู้นั้นตอนเด็กเป็นผัวของรจนานี่แหมนี่เป็นองค์หญิงนะคะองค์หญิงนะนี่
รจนา
จ้าจ้า
แม่มึงหนาจะได้มาคือปลาไหลต่ำเทียนเหรอ เอาเอาเอา เอาเจ้าเป็นเมียแม่นหรอ
เป็นเมียค่ะ
เออก็ตอนก็ดีใครก็ทักว่าอยู่ที่ไป
เดี๋ยวก่อนสิไปเนี่ยไปเป็นตัวผัวตัวเมียแล้วกูมึงจะได้ว่าจักเสียนะพี่
เออ
ต่อไปหน้าที่ของเจ้าคือ ซักผ้าหุงเข่าถูบ้านล้างถ้วยล้างจานทั้งเบิดเป็นหน้าที่ของเจ้า ห้ามปากห้ามเบ้าห้ามเสียงไปแล้วคอยเบ้าคอยจอนหนังยาปากแกเสียงกู กูไม่ชอบเวลากูก้มหน้าฟังอย่างเดียวมองหน้ากูกูไม่ชอบเข้าใจปะ กูเมียมึงเนี่ยมาเป็นแม่มึงได้ ปัสสาแม่มึงเลี้ยงมึงหอนหมดไงตัวตัวผัวแม่ที่ตัวเลี้ยงมึงหอนมือตายบักขี่ขา เอามึงตายซะว่าผัวนี่แม่
เอา กูว่าท่านใกล้กันกับมึงเลยล่ะ
เอากระซ่อมไว้เนาะ
เอา
ขอให้กำลังใจครับเสียงปรบมือสักครั้งให้กับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับ หมอลำหลวงหมอลำหลายที่